แฟนเป็นมะเร็งลำไส้ระยะที่สามนะ ตอนนี้เนี่ยให้คีโมรอบสองแล้วนะครับ อยากให้แนะนำวิธีการกินอาหารทีนะครับ ก็ขอเริ่มที่อย่างนี้ละกันนะครับ คือเรื่องของอาหารการกินสำหรับผู้ป่วยมะเร็งนะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นอาหารที่สุกสะอาดปรุงใหม่ๆแล้วกันนะครับ แล้วก็การกินโปรตีนยังสำคัญอยู่ อย่างที่เมื่อกี้เราพูดไปอะครับว่า โปรตีนมันยังเป็นสิ่งที่ นำมาช่วยเสริมสร้างในเรื่องของเม็ดเลือดเกล็ดเลือด เม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็การกินอาหารให้ครบห้าหมู่ยังมีความสำคัญอยู่ เพราะว่า ร่างกายเรายังต้องการการทำงานที่ครบถ้วนในทุกๆด้านอยู่นะครับ การงดอาหารประเภทใดประเภทหนึ่งไม่ใช่คำตอบของการที่จะรักษามะเร็งให้บรรลุ จุดประสงค์การรักษานะครับ ผมยังไม่เคยเห็นผู้ป่วยที่ บอกว่าเขางดอันนี้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วสุดท้ายการรักษาออกมาผลดีมาก ยังไม่เคยมีใครเดินมาบอกกับตัวนะครับ หรือถ้ามีจริงๆเนี่ย ผมยังอาจจะยังไม่ได้รู้จักเขาก็ได้เนาะ ที่เคยแบบพูดคุยแลกเปลี่ยนทักทายหรือไปกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย บางท่านที่กินมังสวิรัติมาตลอด กินผักกินอะไรมาตลอดเนี่ย หลายคนก็ฝากมาเตือนว่าการกินอะไรอย่างเดียวหรืองดอะไรไปเลยซะทีเดียวไม่ใช่คำตอบนะครับ อันนี้คือ ต้องบอกว่าเขาก็เสียชีวิตไปแล้วด้วย <laughs> เขาก็เลยฝากบอกผมไว้ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตว่าบอกคนอื่นนะ ว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่นะครับ ทุกวันนี้ผมมีหน้าที่เป็น messenger หรือเป็นผู้ส่งสารที่บอกต่อในสิ่งที่หลายๆคนไม่ได้มีโอกาสบอกนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็อยากจะบอกว่าการตัดหรือการงด ในสิ่งต่างๆที่แบบต้องงดเนื้อสัตว์อะไรเงี้ยไม่จริง ต้องกินแต่ผักก็ไม่จริงนะครับ การกินอย่างใดอย่างหนึ่งให้สุดโต่งก็ไม่จริงนะครับ ผมไม่รู้ว่าเปรียบเทียบอย่างเงี้ยถูกต้องทางการแพทย์ไหม แต่เอาเป็นว่าอย่างนี้ละกัน การที่เราออกกำลังกายสมมติเราเล่นเวท เรายกเวท หรือเราวิ่ง ระยะทางไกลวิ่งมาราธอน เราใช้ร่างกายทรุดโทรมใช่ไหมครับ เราเราใช้ร่างกายหนักมาก คนที่ออกกำลังกายหนักๆ เราต้องกินให้เยอะ เพื่อที่เราจะได้แข็งแรงถูกไหมครับ เราจะซ่อมแซมส่วนที่ส่วนที่เราสึกหรออ่ะ ในขณะเดียวกันอ่ะ เวลาเรารักษาตัวด้วยโรคมะเร็งอ่ะ เรารับทั้งคีโม เราทั้งผ่าตัด เราทั้ง โอ้โห ฉายแสง ร่างกายเราเสื่อมโทรม ทรุด ไม่ต่างจากการออกกำลังกายหนักเลย บางทีหนักกว่าด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย แต่กลายเป็นว่าบางคนไปงด สิ่งที่จะมาเสริม อันนี้คือ ลองใช้ตรรกะคิดไปทุกพร้อมๆกันนะ กลายเป็นว่าเหมือนเราซ้ำเติมร่างกายอะนะครับ จริงๆแล้วเราจะต้องเสริมเข้าไปด้วยซ้ำ นี่ก็คือฝากไว้เนาะสำหรับหลักการเลือกของกินในระหว่างรักษาตัวนะครับ